ภูมิเนี่ยเราพูดแต่เรื่องรูปธาตุอย่างเดียวเห็นไหม จริงๆแล้วอีกสามขันธ์เนี่ยเป็นภพด้วยหมดเลยสามขันธ์เนี่ยเป็นภพ ตัวสี่ธาตุทั้งหมดคือภพ และจิตจะวนอยู่ในสี่ธาตุนี้ตลอดเวลาเลย เราต้องรู้ความจริงตรงนี้โสดาบันจะรู้ความจริงตรงนี้เนี่ยเพราะฉะนั้นใครรู้ว่าวิญญาณวนอยู่ในสี่ธาตุเนี่ยในโสดาบันนั้นเนี่ย นั้นโอ้จะมีพระสูตรเยอะแยะมากเลยที่บอกเกี่ยวกับเรื่องนี้ นั้นเราต้องแยกภพกับชาติให้ออก ต้องรู้จักคำว่าภพกับชาติพระเจ้าจึงบอกภพเปรียบเหมือนผืนนา วิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืชเมล็ดพืชตกลงไปในผืนนา มาเทียบดูกับพระสูตรนี้ที่พระเจ้าบอกวิญญาณจะวนอยู่ในขันธ์ทั้งสี่ คือเข้าไปตั้งอาศัยไปเกาะเกี่ยวไปรับรู้ไปกินอาหารเห็นนะพระเจ้าใช้หลายคำนะ หรือคือมันไปตั้งอาศัยวิญญาณเมล็ดพืชตกลงไปอยู่ในผืนนาคือไปตั้งบนผืนนาแล้วเห็นนะเตรียมตัวงอกแล้วงอกด้วยไหลงอกด้วยน้ำนันทิราคะเพลินและพอใจน้ำลดลงไปปุ๊บเมล็ดงอกขึ้นมา ใช่ไหม จิตรับรู้อารมณ์ปั๊บมีภพคือเข้าไปตั้งอาศัยรู้ต่อไปงอกละงอกเมล็ดพืชงอกละ หรือเรียกว่าชาติหรือเรียกว่าสัญโยคะจิตผูกติดกับอารมณ์ด้วยอำนาจแห่งความเพลินจบด้วยอะไรชรามรณะ แล้วภพมันมีแค่รูปหรอมันไม่ใช่ ขณะที่รูปยังไม่ตายเนี่ยจิตก็สร้างภพตลอดเลยสร้างการเกิดตลอดเลยเกิดตลอดเลยนี่ภพชาติชรามรณะภพชาติชรามรณะตลอดนั้นเนี่ย นั้นกายตายแล้วจิตหยุดทำงานไหมไม่หยุดจิตทำงานเหมือนเดิมนอนหลับมันยังทำงานเลยปุ๊บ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 ไปฝันไปอะไรต่ออะไรเห็นนะ นั้นพอบอกตายแล้วจิตไม่เกิดเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้เลยเกิดแน่นอนนะ ขนาดยังอยู่ยังเกิดเลยเกิดดับเกิดดับเกิดดับตลอดเลยเห็นนะ และถ้าโยมบอกว่าตายแล้วไม่เกิดก็คือตายแล้ววิญญาณหยุดทำงานเนาะ ไม่ใช่วิญญาณก็ยังทำงานตลอดเหมือนเดิม การตายของรูปธาตุมันไม่ได้ไปทำให้วิญญาณเปลี่ยนแปลงไปนี่ธรรมชาตินี้ก็ยังเป็นของมันอยู่อย่างนั้นตลอดเวลา โยมจะหลับวิญญาณก็ยังทำงานเกิดดับตลอดเห็นไหม แต่ตอนนี้ มันจะมีคำว่าสัมภเวสี สัมภเวสีคือสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด เราเริ่มไปแกะได้มาเจอพระสูตรสองพระสูตรที่จะแกะตัวสัมภเวสีได้ ไม่มีใครรู้จริงเรื่องสัมภเวสี ปรุงแต่งกันทั้งนั้นนะว่าแปลเป็นอย่างโน้นอย่างนี้แต่ถ้าโยมใช้พุทธวจนะ โยมจะเจอสองพระสูตรนี้คือพระสูตรที่ตรัสกับวัชชะ เพราะนั้นสัมภเวสีคือสัตว์ผู้แสวงหาที่เกิด วัชชะถามพุทธเจ้าบอกว่าเมื่อกายนี้แตกทำลาย แล้วยังไม่ได้กายใหม่อะไรเป็นเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่พุทธเจ้าบอก ตัณหาคือความอยาก นั่นแสดงว่ามันมีแกปนิดหนึ่งสั้นๆ ที่เมื่อกายแตกทำลายแล้วสัตว์ยังไม่ได้กายใหม่จังหวะนั้นแหละ สัมภเวสี นะที่จะแสวงหากายใหม่ ซึ่งตัวแสวงหาคือตัณหาความอยากของเรานี่เองแหละมันโทษใครไม่ได้เลยเราอยากไปจับตรงนั้นเป็นภพเป็นที่เกิดนั่นเอง ทีนี้แกปนี้เนี่ยกว้างขนาดไหน กินเวลาเท่าไหร่ ไปดูพระสูตรหนึ่งที่พุทธเจ้าบอกกับพระอานนท์บอกอานนท์ที่อุปมาเกี่ยวกับเรื่องการ พิง การทำงานของวิญญาณกับนามรูปให้ใช้อุปมาตรงนี้ แต่เราจะได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วย ก็คือได้ตัวสัมภเวสีขึ้นมา พุทธเจ้าบอกอานนท์ถ้าวิญญาณ ไม่ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดานามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหม พระอานนท์บอกไม่ได้พุทธเจ้าบอกถูกเพราะนั้นนั่นคือเมื่อ บิดามารดาอยู่ร่วมกัน ทำนามรูปให้เกิดแล้วเนี่ยวิญญาณจะก้าวลงไหมถ้าไม่ก้าวลงนามรูปนี้ตายแน่นอน นี่อันที่หนึ่ง อันที่สอง พุทธเจ้าบอกอานนท์ถ้าวิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาแล้วแตกสลายลงแล้วเนี่ยนามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหมพระอานนท์บอกไม่ได้พุทธเจ้าบอกใช่ นั่นคือวิญญาณเลือกละก้าวลงปุ๊บแต่เปลี่ยนใจไม่เอาแตกสลาย ในสัตว์ในครรภ์ก็ตาย อาจจะไปเกาะ ในครรภ์ของสุนัขต่อ หรือในครรภ์ของไอ้โน่นนี่ นะ เลือกตามความพอใจความอยากเองอะใช่ไหมหยิบโน่นหยิบนี่ก็นั้นก็เหมือนกับจิตเราเนี่ยจิตรับรู้ปั๊บปล่อยไหมล่ะรับรู้ปุ๊บอุ๊ยอยากรู้ต่อรู้ผูกติดละผูกติดละไปเลยนะเห็นนะอุปทานเกิดละ มาจับครรภ์ปุ๊บไม่เอาเปลี่ยนจับครรภ์ใหม่ดีเหมือนกันอยู่ไป อย่างนี้ยึดมั่นอุปทานยึดปุ๊บก็ไปเกิดตรงนี้ระดับที่3วิญญาณก้าวลงสู่ครรภ์มารดานะ แล้วก็ นามรูปเนี่ยปรากฏเป็นเพศชายเพศหญิงเนี่ยเป็นเด็กชายเด็กหญิงแล้วที่อยู่ในครรภ์แล้วจากแตกสลายลง นามรูปจะปรุงตัวต่อได้ไหมพระนนท์ก็บอกไม่ได้ นั่นแสดงว่า ช่วงสัมภเวสีเนี่ยระหว่างแสวงหาที่เกิดยังไม่ได้กายใหม่ เนี่ยระยะเวลาเนี่ย กี่อาทิตย์กี่เดือนล่ะ ก็ไม่รู้แล้วต้องถามพวกหมอนะว่า จากปฏิสนธิแล้วเกิด เพศในทารกเนี่ยจะใช้เวลากี่อาทิตย์ แต่มาไปดูใน สารคดีของฝรั่งเนี่ยเขาบอกประมาณสัปดาห์หนึ่งเนี่ยมันก็เห็น เป็นงอกมานิดแล้วนะ งอกเป็นมือเป็นแขนเป็นอะไรตัวนิดๆแล้ว เขาใช้กล้องเล็กๆส่องลงไปอย่างเนี้ย อันนี้ก็แล้วแต่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ละกันแต่แสดงให้เราเห็นเนี่ยแกปช่องว่างตรงนี้ก็คือตั้งแต่ปฏิสนธิมาจนกระทั่งปรากฏเป็นเพศ ช่วงนี้วิญญาณเข้าออกได้ตลอด และนี่คือแกปของสัมภเวสี เนี่ยคำตอบสัมภเวสีเพราะนั้นคำตอบใดก็ตามเนี่ยหาได้จากพุทธวจนะทั้งหมดนะคำถามอะไรที่เรายังคาสงสัยเก็บไว้ก่อน อ่านพระสูตรไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะโอ้ตรงนี้เองอ๋อตรงนี้เชื่อมตรงนี้ตรงนี้เชื่อมมันจะได้คำตอบหมดเลย นะนี่คือวิธีการ